Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch Loy Kratong Festival together. Sawadee Krab. I unfortunately couldn't see it myself, but I am so curious. This image, these pictures are looking so beautiful from Loy Kratong Festival. We are gonna watch this video from Amarin TV. The translation of the video is beautiful and spectacular. Yipeng, Yipeng Festival, Chiang Mai, releasing bright lanterns filling in the sky. Okay, so let's start the video.
ถามคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ หรือว่าจะเข้ามาไลฟ์บอกเราใน Facebook Live ก็ได้ว่าไปลอยกระทงที่ไหนกันมาบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้บางคนก็บอกไปลอยแค่ใกล้บ้าน แต่บางคนมีโอกาสดีแถวแถวบ้านเขาจัดงานใหญ่ โดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ที่เขาจัดเทศกาลยี่เป็งฮะ
ค่ะ
What is Yipeng Festival, by the way? I don't know Yipeng Festival. I was thinking that we are gonna watch Loy Kratong. Is it the same, Yipeng and Loy Kratong? Is it the same or is it different festivals? I don't know.
เมื่อวานนี้ก็มีคนไปร่วมงานเทศกาลนะครับ บอกเลยว่าอลังการสมการรอคอยสวยงามสมกับเป็นประเพณีแห่งชาวล้านนาครับ
Okay, let's start.
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น
Wow.
รักที่มีเธอคงไว้ชั่วกาลตลอดไปจนนิรันดร์
There are thousands of lanterns here. Come on, this is crazy. This is crazy. Thousands of lanterns. They are really looking like very bright in the sky. They are looking amazing. So beautiful. This is a beautiful picture. I love it so much.
ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยน
ยอมรับตรงๆกับคุณผู้ชมตรงนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตพี่บอลก็อยากจะไปดูด้วยตาตัว
Wow.
สวยมากจริงๆนะเนี่ย
เอง อลังการยังกับภาพ AI อ่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพแห่งความสวย
Is this in Bangkok or Chiang Mai? I don't know. Is it from Chiang Mai? This sky? This is looking crazy. So beautiful.
งามยิ่งใหญ่เหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ประดับประดาไปด้วยโคมยี่เป็งหลากสีสันลอยสูงขึ้นไป แล้วไปสะท้อนกับแสงไฟแสงพลุระยิบระยับ
Wow.
ว่าไม่จุดไม่เป็นไรขอยืนมองเฉยๆ
โอ้สวยจริง
มันสวยจริงๆแล้วก็เก็บภาพความสวยงามเนี่ยเอาไว้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความสุขความศรัทธานะครับแล้วก็การขอพรจากองค์พระแม่คงคาให้ชีวิตสดใสตามความเชื่อที่ชาวล้านนาสืบทอดกันมาด้วยกิจกรรมการลอยโคมยี่เป็งนี้จัดขึ้นในหลายอำเภอนะครับแต่ว่าทุกอำเภอจะต้องขออนุญาตกับจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะได้เตรียมมาตรการเรื่องความปลอดภัยจะได้รู้ว่าพื้นที่ไหนเดี๋ยวช่วงเวลาไหนจะมีโคมลอยขึ้นฟ้า
<laughs> Wow. Very beautiful. Woohoo.
ค่ะ
จะได้จัดการได้ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาจัดงานเดือนยี่เป็งปี 2567 ประกวดขบวนแห่สะเปาล้านนาส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับก็จะเริ่มเดินกันตั้งแต่ลานประตูท่าแพอุ้ยสวยจัง
Okay.
โอ้ยยิ่งกลางคืนเล่นไฟเนาะพี่บอ่ล
เลย เนี่ยฮะ ใช เริ่มต้นที่ประตูท่าแพไปยังถนนไปรษณีย์นี่โอ้โหหนุ่มเชียงใหม่สาวเชียงใหม่
อืม โอ
นะค้รับแล้ว
She's a beautiful lady. Maybe she was in Miss Thailand? Is it correct? I don't know. But she's looking like a beauty queen. Okay.
ก็มุ่งหน้าสู่สำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติช่วงนี้ชาวต่างชาติจะเริ่มเข้ามาเยอะแล้วเพราะว่าเป็นหน้าไฮแล้วนะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วมีบางส่วนก็จะยืนอยู่ริมสองฝั่งถนนรอชมความสวยงามของขบวนสะเปาและหลายคนก็ไปอยู่บริเวณริมน้ำเพื่อจะลอยกระทงริมสองฝั่งแม่น้ำปิง
อืม หนาวแล้ว
Okay.
สนุกสนานเชียววันนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยร้านอาหารริมแม่น้ำปิงส่วนใหญ่เต็มหมดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศของกระทงที่ลอยมาจากหลากหลายจุดนะครับผ่าน บริเวณลุ่มน้ำปิงไปสวยงามจริงๆนี่ต่างชาติบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้รู้นะครับว่าเขาต้องทำกันยังไงวันนี้ก็เขินเขินเนาะแต่ขอยืนดูขอซึมซับเอาบรรยากาศแล้วก็วัฒนธรรมที่สวยงามของบ้านเราเท่านี้ก็มีความสุขในค่ำคืนวันลอยกระทงแล้วครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยเห็นมานั่งเรียงกัน
อุ๊ยอยากไปนะ อยากไปสัมผัสแบบเห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งอ่ะ
สักปีนะพี่กิ้งเรานัดกันไป
จริง
แล้วให้พี่ต้นนั่งอ่านไป
เนาะ หรือไม่ก็รบกวนท่านผู้ว่าเชียงใหม่นะคะจ้างพวกเราไปอ่านข่าวนะคะ
เฮ้ยให้ทีมข่าวยกไปเลย
โอ้
โอ้โหสวยงามจริงๆสมศักดิ์ศรีการรอคอยปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับเทศกาลยี่เป็งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อ้าวขยับต่อบรรยากาศของการลอยกระทงยังไม่จบนะครับพาคุณผู้ชมไปดูกระทงกาบกล้วยลอยกันทีเป็นแสนใบ
Wow. And fireworks.
โอ้โหสว่างไสวกลางลำน้ำแม่กลองครับนี่คือประเพณีไทยอีกประ
โอ้
Everywhere is lighting, my friends. There are lights everywhere, in the sky, in the water, in the land. It's lighting everywhere. You can see light everywhere where you look.
Wow, so beautiful.
เพณีที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนเลย จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่คือประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย เมืองแม่กลอง สวยงามตื่นตาตื่นใจนักท่องเที่ยวหลายคนก็แวะไปชมความงามของวัฒนธรรมในครั้งนี้ เขาจะเตรียมกระทงกาบกล้วย อันนี้ทำง่ายด้วยพี่กิง ใช้กาบกล้วยเองอ่ะเนี่ย100,000 กว่าใบลอยออกมาในแม่น้ำแม่กลองพร้
Over 100,000 leaves float. Woohoo! Too much. 100,000 flowers. Wow.
อมกันที่วัดภูมิรินทร์นะครับ
เออจริงๆไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยพอลงไปอยู่ในน้ำเยอะๆก็สวยอยู่นะทุกคน
ใช่แค่ ปักเทียนหนึ่งต้นเท่านั้นเอง
โอ
เขาก็จะสะท้อนกับแสงแบบนี้แล้วนะครับ
้
วัดภูมิรินทร์กุดีทองอำเภออัมพวาของจังหวัดสมุทรสงคราม บรรยากาศนี่อบอุ่นแล้วก็ดูแล้วนะ
Wow.
เหมือนที่ไปดูยี่เป็งตอนโคมลอยอ่ะพอมาดูกระทงกาบกล้วยแสนใบ
Beautiful.
ยืนตะลึงได้เลย
ค่ะ
ของจริงสวยกว่าหน้าจอทีวีอีกนะครับ พี่บอลบอกเอาไว้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกประเพณีหนึ่งที่อยากจะไปร่วมด้วยตัวเองอีกสักครั้ง นี่ก็จัดขึ้นช่วงหัวค่ำเลยเนี่ยดูสิพี่กิ้งกาบกล้วยแบบนี้ก็จะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยอ้าวกระทงกาบกล้วยที่ใช้ลอยเนี่ยเขาจะตัดเป็นท่อนๆนะครับ
อืม ค่ะ
ความยาวประมาณ 10 นิ้ว แล้วก็ปักด้วยธูปอ๋อ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเทียน แต่จริงๆเป็นธูปชนิดพิเศษชุบน้ำมันยางแล้วก็เทียนจนแห้งสนิทจุดแล้วเนี่ยจะติดไฟได้
อ๋อ
Woohoo!
ยาวนานไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงฮะแสงไฟจากธูปก็เลยสว่างไสวทั่วคุ้งน้ำแม่กลองสร้างบรรยากาศที่สวยงามตื่นตาตื่นใจโอ้ยดูตอนที่ไหลผ่านหน้าเราไปนะโอ้มันสวยจริงๆ
<laughs>
โดยในงานเนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามเขาก็เตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับทางบกทางน้ำมีครบเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไป ตระเวนช่วยกันเก็บกระทงทั้งหมดขึ้นจากแม่น้ำเพื่อรักษาความสะอาดของพื้นที่
Ah, okay. So this is important. I was thinking that what's gonna happen, all of those candles. So they're gonna catch all of those lanterns and they're gonna cleanse the water. Okay, that's important, and I'm glad to hear that.
ก็คือเราเข้าใจแหละว่ากระทงกาบกล้วยความจริงถ้าปล่อยไว้ก็สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแต่มาทีเป็นแสนใบ
Okay.
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวก็ลอยกันแล้วพอพ้นจากช่วงเวลาของความสวยงามไปก็จะไปเก็บกลับขึ้นมาเพื่อจะให้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นแล้ว
Yes. Okay.
อืม
ก็เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมของแม่น้ำแม่กลองด้วยนะครับ
Beautiful.
อัปเดต 34
Beautiful.
HD App เวอร์ชัน ใหม่
So this is the end of the video, my friends. Very beautiful. All of those lighting show, so beautiful. The lights were in the water, in the land, in the sky, everywhere. It was light and it was looking so beautiful. One day in the future, maybe next year, maybe other years, I don't know, but I want to see it myself. I will visit Thailand in Loy Kratong time, a big festival, and I want to experience it myself. Thank you, Amarin TV, for this beautiful video. Thank you, my friends, for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself, and I want to congratulate your Loy Kratong festival, my friends. Maybe it passed, I'm not sure, but if it passed, I want to congratulate your belated Loy Kratong Festival. Thank you, have a nice day, and let's see you in the next videos. Bye bye.